ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการ simulate โปรแกรมนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการอะไรนะ
เลือกโปรแกรมครับ
เลือกโปรแกรมนะครับ
ก็ simulate ครับ
เพื่อ simulate นะครับ โอเคนะครับ เลือกโปรแกรมเพื่อ simulate นะครับ นี่คือการ simulate นะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับ เครื่องมือเฉพาะของเครื่องนี้ก็คือ มีโหมด cycle สำหรับการกลึงหยาบ แล้วการกลึงหยาบเนี่ยมันจะทำการเผื่อขนาดก่อนจะกลึงละเอียดเอาไว้แล้ว นะครับ แล้วมันก็ทำการกลึงละเอียดทีหลังโอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการอะไรครับ เจาะรูใช่ไหม เจาะรูเสร็จแล้วแล้วก็ยกขึ้นไปโอเคไหมครับ อันนี้จะ simulate เร็วนิดหน่อยโอเคไหมครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายโค้ดทีละอันนะครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะลอง simulate โปรแกรมกับเครื่อง Haas เครื่องกลึง Haas ตัวนี้นะครับ ซึ่งเครื่องกลึง Haas นี้เป็นเครื่องอุตสาหกรรมจากอเมริกานะครับ แล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีที่สเปคเครื่องนะครับ ตอนนี้เราจะลอง simulate โปรแกรมจากการเขียนแบบนี้อยู่นะครับ เขียนแบบตัวนี้ อันดับแรกเราต้องเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็เลือก select โปรแกรมตรงนี้นะครับ Select โปรแกรม คือตรงนี้แล้วกันมันไม่ยอม ฉะนั้นมาดูตรงนี้คือหัวโปรแกรมเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ารหัสตัวนี้ใช้ 5 ตัว เครื่องข้างบนใช้กี่ตัวครับ 4 ตัว แต่อันนี้วงเล็บได้เนี่ยชื่อคือกฤษดากรเจ้าของใช่ไหม
นี่ครับ
วงเล็บได้ใครเป็นเจ้าของ สุดหล่อเห็นไหม N1 ก็หมายถึงบรรทัดของมัน แต่เนื่องจากว่า มันจะเยอะบรรทัดในการเขียนอะมันจะเป็นหมื่นบรรทัดเลยเขาเลยดักว่าอ้าว
ครับ
N1 ถึง N นี้เป็นโปรแกรมอะไรใช่ไหม
ครับ
แต่ดูหัวโปรแกรมเหมือนข้างบนไหมครับ G28 อันนี้คือคำสั่งเข้า home ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลือก tool ก็คือ T0606 อันนี้เป็น tool กลึงปลอก นะครับ แล้วก็ G50 S1200 ไอตัวนี้เขา warm เครื่องก่อน warm เครื่องเพราะว่าเครื่องเนี่ย ใช้ความเร็วรอบสูงสุดเท่าไหร่ อันนี้ warm ที่1,200ใช่ไหม warm สักพักหนึ่งเขาก็ปรับอะไรครับ G97 คืออะไรครับนักเรียน ถ้าเรียนมาแล้วคืออะไรครับ G97 กำหนดให้ความเร็วรอบของ spindle speed หรือหัว spindle มีค่าคงที่ M03 ก็คือหมุนตามเข็ม แล้วก็ G50
เคอรี่เอาไง
ก็คือการกำหนดจุด workpiece zero point เห็นไหมครับ เหมือนกับข้างบนทุกประการไหมครับ M08 นี้เพิ่มเติมไม่มีคือเปิดน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้ว G96 ตัวนี้เราก็ใช้ก็คืออะไรครับ
ฮะ
เป็นการกำหนดให้ความเร็วรอบและอัตราป้อนแปรผันซึ่งกันและกัน
เอาส่งของเหรอ เคอรี่อะเคอรี่อะ เอามา ให้ที่หมอ
โดยใช้สูตร V เท่ากับ pi dn ส่วนพันหรือแปลงก็คือ n เท่ากับพัน v ส่วนด้วย
เออ
pi d
เดี๋ยวครับ
โอเคไหมครับ เหมือนกันทุกประการไหมครับ แต่มันมีข้อดีตรงนี้ครับ เครื่องใหญ่ G71 G100Q เนี่ย อันนี้คือบรรทัดที่เราจะกลึงปลอกหยาบ อันนี้มี cycle สำหรับการกลึงปลอกหยาบ ไม่ว่าลูกเราจะเป็นลูกอะไรก็แล้วแต่ มันจะกลึง auto ปลอกหยาบให้เราเลย ไม่ต้องมาเขียนทีละชั้นเหมือนข้างบน แล้วก็ไม่ต้องมากลึงขั้นบันไดเหมือนข้างบน โอเคไหมครับไม่ต้องไปกลึงข้ามไปด้านข้างบนเราสามารถใช้ cycle สำหรับกลึงปลอกหยาของเครื่องนี้มาได้เลยก็คือมากับเครื่อง Haas โดยเฉพาะ แล้วเขาก็จะเผื่อเท่าไหร่ครับ นี่เผื่อที่ 0.1 ก็คือเผื่อตรงแกน Z ใช่ไหมเผื่อ U ที่ 0.5 กินลึกทีละ 0.5 feed ใช้
0.2
0.2 เพราะ feed ตัวนี้มันจะแปรผันกับความเร็วรอบเขาเลยใช้ feed ต่ำไว้ก่อนนะครับแล้วก็บรรทัดนี้ก็คืออะไรครับบรรทัดต่างๆเนี่ย G01 02 พวกนี้ก็คือ การระบุพิกัดตามแนวเส้นรอบรูปสำหรับจะกลึงปลอกโอเคไหมครับว่าเส้นรอบรูปเนี่ยอยู่ตรงไหน โอเคไหมครับแล้วมันก็จะเผื่อไปเท่าไหร่ครับ เผื่อไปที่ความโต 0.5 กับที่แกน K ก็คือ 0.1 หรือที่แกน Z 0.1 โอเคไหมครับมันเผื่อไว้เราจะปอกให้อัตโนมัติเลยโอเคไหมครับฉะนั้นเอาแค่นี้พอพวกเรา นะครับเนี่ย ช้านะครับเนี่ยฮะ แล้วก็กลึงเกลียว อันนี้ G83 เป็น cycle สำหรับการเจาะรูเหมือนที่เราเขียนมานะครับ แล้วก็ กลึงเกลียว กลึงเกลียวใช้ G76 แต่นี้จะเป็น cycle เฉพาะของเครื่องนี้ซึ่งเครื่องบนก็ต้องไปดูอีกเหมือนกัน อันนี้เรารู้หลักการเพียงแค่นี้ก็โอเคโอเคไหมครับฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาลอง simulate กันนะครับการ simulate ก็คือ reset ขึ้นหัวโปรแกรมแล้วก็กด setting graph อีกครั้งหนึ่งโอเคไหม single box แล้วเรากด cycle start เห็นไหมทีละ step ทีละ step ตอนนี้มันไม่เห็นครับนักเรียน กด F2 แล้วก็ซูม ตรงที่มันเห็น Enter แล้วเราก็กด Cycle Start อ้าว ไม่ขึ้นอีกอ่ะ F2 อีกครั้งหนึ่งอ๋องานอยู่ข้างบน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ซูมซูมซูม แล้วก็ Enter ทีนี้เห็นหรือยังครับเห็นที่กลึงยังครับเห็นแล้วนะครับแล้วเขาก็จะกลึงปอกอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมกลึงปอกไปเรื่อยๆอ้าว ขอซูมอีกครั้งหนึ่ง ให้สวยงาม โอเค Enter แล้วก็กลึงต่อปอกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะเอาออกก็คือเอา single box ออกแล้วก็กด Cycle Start ยาวเลย เห็นไหมมันก็จะ simulate แบบนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คืออะไรอันที่2ไปเรื่อยๆอันนี้คือโหมด cycle มันเลยต้องให้เรากด cycle start อีกรอบเพราะเราคือแบ่งเป็น cycle
ครับ
นะครับอันนี้ cycle กลึงละเอียดเนาะ
ครับ อันนี้
อ๋อนี่การเรียกกลึงเกลียว
กึ่งเกลียว
นะครับเสร็จแล้วก็คือ cycle ของการเจาะรูนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าโปรแกรมไม่ error ก็แสดงว่าถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเช็คขอบชิ้นงานด้วยว่าเราได้ตามแบบหรือไม่ และเช็ค coordinate เสมอ เพราะบางทีอาจจะชดเชยถูกผิดพลาดก็ได้ โอเคไหมครับ
นี่ยังไม่ได้เซ็ต
หรือทำอะไรเส้นผิดพลาดก็ได้ ฉะนั้นต้องดูให้ดีแต่เนี่ยมันเป็นตามนี้เลย เป็น coordinate ตามที่เราระบุตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ set tool กันครับผม